ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1953 ถึง 1954 การทดสอบ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง เรื่องนี้พอเข้าใจได้เพราะศิลปะเพลงดาบไร้เทียมทานมากมายไม่อาจถูกสำแดงออกมาได้หากความแข็งแกร่งของนักรบผู้หนึ่งถูกจำกัดไว้แค่ระดับเซียนขั้นหนึ่งซึ่งนั่นจะทำให้การดวลขาดความน่าสนใจไปมาก นอกเหนือจากนั้นเรื่องอื่นๆก็ดูจะไม่ต่างกันคุณสามารถปกปิดตัวตนที่แท้จริงของตัวเองและปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ซึ่งคนอื่นๆจะดูไม่ออกว่าคุณคือใครในทางกลับกันนั่นก็หมายความว่าคนที่คุณกำลังเสวนาด้วยอาจเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งของสำนัก หรือแม้แต่ท่านเจ้าสำนักก็เป็นได้คุณจึงควรระวังตัวไว้และไม่ทำอะไรบุ่มบ่ามออกไปภายในหอนิรันดร์เพราะแม้เหล่าผู้อาวุโสและท่านหัวหน้าสำนักของเราจะไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นแต่ก็อาจเกิดปัญหาได้หากคุณล้ำเส้นผู้อาวุโสลู่หวินเตือนอย่างเคร่งขรึม ผู้อาวุโสท่านเจ้าสำนัก ได้ฟังคำอธิบายนั้นจางเซเวียนไม่กังวลใจสักนิดเขาตาโตด้วยความตื่นเต้นจากนั้นก็อดสงสัยไม่ได้ถ้าเราเล่นงานผู้อาวุโสสักคนหนึ่งหรือแม้แต่เจ้าสำนักละมันจะตื่นเต้นกว่าการเล่นงานนักรบทั่วไปมากไหม 1945 เทพดาบ10ลี้ต้นฉบับ ในบรรดานักรบที่มีวรยุทธ์ระดับเดียวกันจางเซเวียนถือว่าเป็นผู้ไร้เทียมทานผู้หนึ่งต่อให้คู่ต่อสู้ที่เขาต้องเผชิญจะเป็นผู้อาวุโสหรือแม้แต่เจ้าสำนักเขาก็มั่นใจว่าจะไม่พ่ายแพ้ซึ่งในเมื่อเป็นอย่างนั้นก็ควรจะหาประโยชน์สักเล็กน้อย คนพวกนั้นน่าจะมีข้าวของดีๆอยู่กับตัวมากมาย อีกทั้งได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารสำคัญด้วยขอแค่เขาเอาชนะคนพวกนั้นได้ก็จะได้สิ่งเหล่านั้นมาบางส่วน อาจได้แม้กระทั่งข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับตำนานเทพเจ้าแห่งจิตวิญญาณเลยทีเดียว ดูเหมือนเป้าหมายแรกของจางเซเวียนหลังจากเข้าสู่สำนักดาบเมฆเหินน่าจะเป็นการหาตราสัญลักษณ์นิรันดร์การสักอันและเข้าสู่หอนิรันดร์ของที่นั่น จากนั้นก็เสาะหาคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจที่สุดเท่าที่จะหาได้และใช้กลอุบายล่อลวงให้อีกฝ่ายยอมมอบสิ่งที่เขาต้องการ เมื่อคิดได้จางเซเวียนเขย่าขาอย่างตื่นเต้นก่อนจะลุกขึ้นยืนเป็นความคิดที่เจ๋งเป้งจริงๆก็แค่ต้องลงมือทำเท่านั้น หากคุณจะทำอะไรผู้อาวุโสลู่วินหันมามองจางเซเวียนอย่างสงสัย ผมก็แค่เตือนคุณว่าคุณอาจได้ต่อสู้กับเหล่าผู้อาวุโสหรือแม้แต่เจ้าสำนักเมื่ออยู่ในหอนิรันดร์แล้วจะตื่นเต้นเพื่อ สมงอสมองไปหมดแล้วมั้ง ผู้อาวุโสลู่เคยคิดอยากรับจางเซเวียนเข้าสำนักแต่ตลอด 2-3 วันที่ผ่านมาเขาพบว่าหมอนี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเต็มเต็งทุกครั้งที่จางเซเวียนทำอะไรเพี้ยนเพี้ยนความตั้งใจเดิมของเขาก็มีอันต้องคลอนแคลนทีละน้อยและเมื่อถึงตอนนี้มันก็แตกสลายหมดไม่มีเหลือ อ๋อไม่มีอะไรหรอกผมก็แค่คิดไปเรื่อยเปื่อยจางเซเวียนตอบยิ้มยิ้ม ส่วนตั้นเฉียวเทียนก็ได้แต่ปิดหน้าด้วยความอับอาย อสูรบินผ่านประตูสูงตระหง่านเข้าไปจากนั้นก็ร่อนลงบนยอดเขาสูงแห่งหนึ่งผู้อาวุโสลู่หวินกระโจนลงจากหลังอสูรจากนั้นก็รีบจัดหาที่พักให้ตันเฉียวเทียน ระหว่างนี้พวกคุณที่เหลือพักอยู่ที่นี่ไปก่อนส่วนตั้นเฉียวเทียนมากับผมคุณต้องเข้ารับการทดสอบผู้อาวุโสลู่หวินพูดขณะปล่อยให้จางเซเวียนเฉาเฉิงลี่และผู้อาวุโสอี้พำนักอยู่ในบ้านพักหลังนั้น การทดสอบที่ผมทดสอบคุณไปก่อนหน้านี้เป็นแค่การบ่งบอกว่าคุณมีคุณสมบัติเพียงพอจะได้เป็นศิษย์สายตรงฝ่ายในแต่สำหรับกระบวนการอย่างเป็นทางการนั้นคุณจะต้องไปที่หอเทพดาบเพื่อสำแดงศิลปะเพลงดาบของคุณก่อนผู้อาวุโสลู่หวินพูด หอเทพดาบ ใช่มันคือสถานที่ที่เปิดให้บรรดาศิษย์สายตรงได้เข้ารับการทดสอบไม่ว่าจะเป็นศิษย์สายตรงระดับล่างที่อยากจะเลื่อนขั้นขึ้นเป็นศิษย์สายตรงฝ่ายนอกหรือศิษย์สายตรงฝ่ายในที่อยากเลื่อนขั้นขึ้นเป็นศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดพวกเขาจะต้องสำแดงศิลปะเพลงดาบที่นี่ ก็เหมือนกับความตั้งใจของผมเมื่อครั้งที่ผมให้คุณดวลกับหัวเจียงเหอก่อนหน้านี้นั่นแหละแต่การประเมินของหอเทพดาบละเอียดแม่นยำกว่านั้นมากมันจะบ่งบอกพละกำลังที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ได้อย่างชัดเจนผู้อาวุโสลู่อธิบายยิ้มยิ้ม ในการต่อสู้ศิลปะเพลงดาบของนักดาบคนหนึ่งจะได้รับอิทธิพลจากสภาวะร่างกายความแข็งแกร่งของจิตใจปฏิกิริยาตอบสนองและอื่นๆในตัวเขาแต่ปัจจัยเหล่านี้ไม่มีความสำคัญในหอเทพดาบขอแค่ความเข้าใจในศิลปะเพลงดาบของคุณเข้าถึงระดับที่น่าพอใจ ผลลัพธ์ก็จะถูกแสดงออกมาตามนั้น ตันเฉียวเทียนตาโต ไปกันเถอะผู้อาวุโสลู่หวินร้องเรียกตันเฉียวเทียนให้ตามไป จางเซเวียนเดินเข้ามาผู้อาวุโสลู่หวินผมอยากเห็นหอเทพดาบพอจะเป็นไปได้ไหมหากผมจะตามไปด้วย เขาไม่เคยได้ยินว่ามีสิ่งที่สามารถทดสอบความเข้าใจในศิลปะเพลงดาบของนักรบผู้หนึ่งได้จึงอยากรู้มากว่าระบบของมันทำงานอย่างไร ผู้อาวุโสลู่อวินลังเลครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าผมว่าก็คงไม่เป็นไร โดยทั่วไปคนนอกจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่หอเทพดาบแต่ในเมื่อแม้แต่ศิษย์สายตรงระดับล่างก็ยังเข้าไปรับการทดสอบที่นั่นได้การที่จางเซเวียนจะติดสอยห้อยตามไปเฝ้าดูในฐานะสหายของตันเฉียวเทียนก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่ พวกเขาก้าวขึ้นหลังอสูรบินได้อีกครั้งและบินตรงไปยังยอดเขาอีกลูกหนึ่ง ความโดดเด่นสะดุดตาของยอดเขาลูกนี้คืออาคารรูปร่างเหมือนดาบที่ตั้งอยู่บนนั้นดูคล้ายกับหอคอย นี่คือหอเทพดาบในแต่ละวันจะมีทั้งศิษย์สายตรงระดับล่างศิษย์สายตรงฝ่ายนอกและศิษย์สายตรงฝ่ายในมากมายเข้ามาที่นี่เพื่อรับการประเมินศิลปะเพลงดาบของพวกเขาผู้อาวุโสลู่หวินพูดขณะพาทั้งกลุ่มเดินเข้าสู่หอคอย ทันทีที่เข้าไปก็เห็นผู้คนมากมายกระจายตัวกันอยู่รอบๆห้องโถงพร้อมกับมีดาบเหน็บหลังเจตจำนงเพลงดาบปอบอวละไปทั่วหน้าตกใจที่ระดับวรยุทธ์ของนักรบส่วนใหญ่ไม่ได้อ่อนด้อยกว่าจางเซเวียนเลย สมกับเป็นหนึ่งใน6สำนักใหญ่ของมิติเบื้องบนมีผู้เชี่ยวชาญอยู่มากมายจริงๆจางเซเวียนคิด เขาเคยคิดว่าวรยุทธ์ระดับนักปราชญ์โบราณขั้น4ของเขาก็ไม่ขี้เหร่แต่กลับกลายเป็นเพียงระดับที่พบได้ทั่วไปเท่านั้น อีกอย่างผู้ที่ปรากฏตัวที่นี่ก็ยังไม่ใช่ผู้ที่ทรงพลังที่สุดยากจะจินตนาการได้ว่าบรรดาศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดเหล่าผู้อาวุโสและเจ้าสำนักจะทรงพลังขนาดไหน รู้ดีว่าทั้งคู่ไม่รู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับหอเทพดาบผู้อาวุโสลู่วินอธิบายมีห้องอยู่มากมายในหอเทพดาบแห่งนี้ทุกห้องจะมีแท่นเทพดาบแค่คุณจ่ายเงินเหรียญสำนักดาบตามจำนวนที่กำหนดก็จะสามารถเข้าไปในห้องและรับการทดสอบศิลปะเพลงดาบของคุณได้ แต่แน่นอนว่าการทดสอบครั้งแรกทำได้ฟรีครั้งต่อๆไปเท่านั้นที่จะมีค่าใช้จ่าย อ้อตันเฉียวเทียนถอนหายใจอย่างโล่งอก เขาเพิ่งมาถึงสำนักดาบเมฆเหินหมาดๆยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหรียญสำนักดาบมีหน้าตาอย่างไรจึงไม่มีทางที่จะหาเงินตามจำนวนนั้นได้ รอตรงนี้ก่อนนะผมจะเปิดห้องให้ตันเฉียวเทียนคุณเข้าไปก่อนส่วนจางเซเวียนถ้าคุณอยากลองดูหลักก็หลังจากเสร็จกระบวนการของตันเฉียวเทียนแล้วคุณก็เข้าไปได้แท่นเทพดาบจะประเมินนักรบได้ทีละคนเท่านั้นไม่อย่างนั้นการตรวจสอบเจตจำนงเพลงดาบจะถูกรบกวนผู้อาวุโสลู่อวินพูดก่อนจะบ่ายหน้าไปที่เคาน์เตอร์ต้อนรับ ไม่ช้าพวกเขาก็มายืนอยู่ตรงหน้าประตูงอดะงามหรูหราบานหนึ่งผู้อาวุโสลู่วินหันไปพูดกับตันเฉียวเทียนเมื่อคุณเข้าไปในห้องแล้วถือดาบไว้ให้มั่นและปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบรวมทั้งความเข้าใจในแนวคิดของศิลปะเพลงดาบของคุณออกมา ถ้ารัศมีของเจตจำนงเพลงดาบของคุณกินอาณาบริเวณมากกว่า1เมตรคุณก็จะมีคุณสมบัติเพียงพอได้เป็นศิษย์สายตรงระดับล่าง10เมตรจะได้เป็นศิษย์สายตรงฝ่ายนอกและ30เมตรจะได้เป็นศิษย์สายตรงฝ่ายในเพราะฉะนั้นในเวลานี้30เมตรคือเป้าหมายที่คุณต้องทำให้ได้30เมตรตันเฉียวเทียนพยักหน้าช้าๆเขาก็ไม่ถูกว่าการแผ่เจตจำนงเพลงดาบให้กินอาณาบริเวณถึง30เมตรนั้นจะยากเย็นขนาดไหน เห็นสีหน้ากังขาของตันเฉียวเทียนผู้อาวุโสลู่วินอธิบายต่อไม่ต้องห่วงอาณาบริเวณของเจตจำนงเพลงดาบขึ้นอยู่กับระดับความเข้าใจในศิลปะเพลงดาบของคุณไม่ใช่กระแสดาบฉีด้วยระดับวรยุทธ์ของคุณในเวลานี้คุณไม่มีทางปลดปล่อยกระแสดาบฉีที่มีความยาวถึง30เมตรออกมาได้หรอก อ๋อผมเข้าใจแล้วตันเฉียวเทียนกระหัวอย่างกระอักกระอ่วน ด้วยประสิทธิภาพของศิลปะเพลงดาบที่เขามีอยู่ตอนนี้เขาสามารถปล่อยกระแสดาบชีออกมาได้อย่างมากราว 2-3 เมตรเท่านั้น 30 เมตรถือว่าไกลเกินเอื้อม แปลว่าการปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบที่ผู้อาวุโสลู่หวินพูดถึงนั้นไม่ได้หมายถึงกระแสดาบฉี ตันเฉียวเทียนผลักประตูและเดินเข้าไปข้างใน ระหว่างนั้นจางเซเวียนหันกลับไปตั้งคำถามกับผู้อาวุโสลู่หวินด้วยความอยากรู้ไม่ทราบว่าสถิติที่ดีที่สุดในการปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบของเหล่าศิษย์สายตรงฝ่ายในคือเท่าไหร่ ถ้า 30 เมตรคือเงื่อนไขพื้นฐานเพื่อผ่านการทดสอบแล้วสถิติที่ดีที่สุดของบรรดาผู้ฝึกฝนศิลปะเพลงดาบในสำนักดาบเมฆเหินเป็นอย่างไร ภายใต้สถานการณ์ทั่วไปนักรบผู้หนึ่งจะมีคุณสมบัติเพียงพอได้เป็นศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดหากการปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบของเขากินอาณาบริเวณถึง 100 เมตรแต่ก็ว่ากันว่ามีศิษย์สายตรงฝ่ายในบางส่วนที่ทำได้เหนือกว่านั้นโดยสถิติที่ดีที่สุดในหมู่พวกเขาอยู่ที่ราว 300 เมตรหรือสูงกว่านั้นอีกผู้อาวุโสลู่หวินพูด 300 เมตรจางเซเวียนทึ่ง เขาไม่รู้ว่ามีวิธีประเมินและคิดคำนวณการปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบอย่างไรแต่ถ้าแม้แต่ศิษย์สายตรงฝ่ายนอกก็ยังทำสถิติ 30 เมตรได้ด้วยความยากลำบากผู้ที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกว่านั้นถึง 10 เท่าก็จะต้องมีความน่าสะพรึงไม่น้อย แน่นอนว่านั่นเป็นสถิติในหมู่ศิษย์สายตรงฝ่ายในเท่านั้นยังมีผู้เชี่ยวชาญผู้ไร้เทียมทานอีกมากมายในหมู่ศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดบางคนทำได้เกิน 500 เมตรด้วยซ้ำผู้ที่ทำสถิติได้ระดับนั้นจะได้รับการขนานนามว่าเทพดาบและนั่นก็คือที่มาของสมญานามเทพดาบ1ลี้และเทพดาบ2ลี้ ว่ากันว่าตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานของสำนักผู้ที่เก่งกาจที่สุดสามารถปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบของเขาให้กินอาณาบริเวณถึง10ลี้ได้ด้วยเหตุนี้ใครๆจึงพากันขนานนามให้เขาด้วยความยกย่องว่าเทพดาบ10ลี้ผู้อาวุโสลู่วินอธิบายในตาเปล่งประกายชื่นชมยกย่อง เทพดาบ10ลี้จางเซเวียนถึงกับทึ่ง ขณะที่นักดาบคนอื่นๆพยายามกันแทบตายผู้เชี่ยวชาญคนนั้นกลับปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบได้ถึง10ลี้เหลือเชื่อจริงๆ 1,954 ยังอีกไกลนักกว่าจะถึงเป้าหมาย ไม่ทราบว่าเจตจำนงเพลงดาบของคุณกินอาณาบริเวณแค่ไหนผู้อาวุโสลู่วินจางเซเวียนถามด้วยความอยากรู้ ผมผู้อาวุโสลู่วินออกจะแปลกใจเล็กน้อยกับคำถามเขามีสีหน้าเจือนขณะส่ายหัวผมไม่ได้เชี่ยวชาญศิลปะเพลงดาบมากนัก ตอนที่ยังหนุ่มจึงไม่ผ่านเกณฑ์ของศิษย์สายตรงฝ่ายในด้วยซ้ำแต่เพราะผมเพียรพยายามฝึกฝนอย่างไม่ลดละ ในที่สุดจึงสำเร็จวรยุทธ์ในระดับที่เป็นอยู่และได้รับตำแหน่งผู้อาวุโสฝ่ายนอกแม้ผมจะฝึกฝนวิธีแห่งเพลงดาบมาเนิ่นนานหลายปีแต่ก็ยังทำสถิติได้ไม่ถึง100เมตรตอนนี้ผมทำได้97เมตรเท่านั้น97เมตรแค่นั้นก็น่าทึ่งมากแล้วจางเซเวียนตั้งข้อสังเกตขณะหันกลับไปมองห้องที่ปิดสนิทอยู่ตรงหน้า ศิษย์สายตรงของเขาคนนี้เพิ่งร่ำเรียนศิลปะเพลงดาบจากเขาได้เพียงคืนเดียวซ้ำมีความเข้าใจในเทคนิคการใช้ดาบเพียงเทคนิคเดียวเท่านั้นในเมื่ออีกฝ่ายยังปราศจากความเข้าใจอันล้ำลึกในวิธีของเพลงดาบจางเซเวียนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าศิษย์ของเขาคนนี้จะทำได้ดีแค่ไหน สิ่งแรกที่ตั้นเฉียวเทียนเห็นเมื่อเข้าไปในห้องคือแท่นรูปกลมที่มีดาบปักแน่นอยู่ตรงกลาง นี่คงเป็นสิ่งที่เรียกว่าแท่นเทพดาบที่ผู้อาวุโสลู่หวินพูดถึง พื้นที่ตรงหน้าเขาโล่งกว้างจนน่าประหลาดใจไม่มีผนังทั้งบริเวณด้านหน้าและด้านบนเพื่อเปิดทางให้เจตจำนงเพลงดาบของผู้เข้ารับการทดสอบพุ่งออกไปได้หลายเมตรเพราะหากมีผนังก็คงต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงลิ่วในการสร้างห้องที่สามารถแบกรับแรงกดดันจากการปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบได้ ตันเฉียวเทียนก้าวขึ้นไปบนแท่นเขาชักดาบออกมาแล้วสูดหายใจลึกเพ่งสมาธิทั้งหมดให้กับการขับเคลื่อนพลังงาน เจตจำนงเพลงดาบมีรากฐานอยู่บนความเข้าใจในศิลปะเพลงดาบของนักรบผู้นั้น เขาฝึกฝนศิลปะเพลงดาบมากว่า10 ปีแล้วตั้งแต่ยังเด็กจึงรู้ซึ้งและมีจิตใจที่ฝังลึกอยู่กับศิลปะเพลงดาบ เพียงแค่ถือดาบในมือตันเฉียวเทียนก็รู้สึกเหมือนมือของเขาจะหลอมละลายเข้ากับดาบแทนที่จะเป็นอาวุธกลับให้ความรู้สึกเหมือนแขนของเขายืดยาวออกไปอีก หึงงง ดูเหมือนดาบนั้นจะรับรู้ความคิดของเขาได้มันส่งเสียงหึงดังลั่นขณะที่แท่นเทพดาบเรืองแสงสีขาวราวกระบนนมออกมา ในตาของตันเฉียวเทียนบ่งบอกความมุ่งมั่นเขาขับเคลื่อนพลังงานจนเต็มพิกัด ฟิววาววะ เจตจำนงเพลงดาบระเบิดออกไป ตันเฉียวเทียนรีบลืมตาดูเพื่อกระยะทางสิ่งที่เห็นทำให้ถึงกับหน้าชา1 ซื้อ 1 ใน 3 ส่วนของ1 เมตร เขาขับเคลื่อนพละกำลังจนเต็มพิกัดแต่กลับกลายเป็นว่าการปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบของเขากินอาณาบริเวณเพียง1 ใน 3 ของ1 เมตรเท่านั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็หมายความว่าความเข้าใจในศิลปะเพลงดาบของเขาเทียบชั้นไม่ได้แม้แต่กับศิษย์สายตรงระดับล่างหรือ มะไม่จริงหรอกเป็นไปไม่ได้ขนาดหัวเจียงเหอยังสู้เราไม่ได้เลยหัวสมองของตันเฉียวเทียนแทบระเบิด ผู้อาวุโสลู่หวินย้ำแล้วย้ำอีกว่าหอเทพดาบมีความเที่ยงธรรมขนาดไหน แต่ในการต่อสู้ของจริงศิลปะเพลงดาบของเขาเหนือชั้นกว่าแม้แต่หัวเจียงเหอแล้วความสามารถของเขาจะถูกจำกัดอยู่ที่ 0.33 เมตรได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเราเอาชนะหัวเจียงเหอได้ด้วยศิลปะการโยนดาบบางทีเราควรจะทดลองด้วยกระบวนท่านั้น หลังจากก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งตันเฉียวเทียนนึกได้ว่ายังมีไม้ตายอยู่จึงสูดหายใจลึกก่อนกระดิกนิ้ว วิ่งงง ดาบในมือของเขาลอยขึ้นสู่กลางอากาศ ทันทีที่ดาบหลุดมือไปเจตจำนงเพลงดาบอันหนักหน่วงก็ระเบิดออกจากร่างของเขาดาบนนั่นแผ่เจตจำนงเพลงดาบของมันออกมาทั้งห้องปกคลุมไปด้วยหมอกขาวคลื่นพลังงานอันทรงพลังโอบรอบดาบไว้ราวกับพายุเฮอริเคน เฮ้ยตันเฉียวเทียนจังงังไปอีกครั้ง ตอนที่เขาผลักดันเจตจำนงเพลงดาบจนสุดกำลังก็ปลดปล่อยออกมาได้เพียง 0.33 เมตรแต่ทันทีที่ใช้เทคนิคการโยนดาบที่ท่านอาจารย์ถ่ายทอดให้ยังไม่ทันจะได้ปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบออกไปก็เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ขึ้นแล้วหากเขาสำแดงเทคนิคนี้จนสำเร็จผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นอย่างไร หรือว่ามีความแตกต่างใหญ่หลวงระหว่างศิลปะเพลงดาบที่เขาเพียรพยายามทำความเข้าใจมา10 ปีกับสิ่งที่ท่านอาจารย์เพิ่งถ่ายทอดให้ ไปเลย ตันเฉียวเทียนมีสีหน้ากระอักกระอ่วนเขาสะบัดดาบมันพุ่งออกไปทันที ฟิววาววะ เจตจำนงเพลงดาบสีขาวพวยพุ่งพุ่งออกมาพร้อมกับการเคลื่อนไหวของดาบจากนั้นก็หายวับไปในชั่วพริบตา ตันเฉียวเทียนกับพริบตาปรีด้วยความงงัน เจตจำนงเพลงดาบของเขากินอาณาบริเวณแค่ 0.33 เมตรเท่านั้นแต่เมื่อใช้ศิลปะเพลงดาบของท่านอาจารย์เจตจำนงเพลงดาบก็พุ่งออกไปแสนไกลจนไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา เท่าที่ดูน่าจะมากกว่า 30-50 หรือแม้แต่ 100 เมตร มันยังพุ่งอยู่หรือ หลังจากรีรออยู่ครู่หนึ่งเจตจำนงเพลงดาบก็ดูจะยังไปไม่สุดทางทำเอาตันเฉียวเทียนถึงกับจังงัง นี่มันพุ่งไปไกลจนไม่อาจวัดผลได้หรือเปล่า วิ่งงง แต่ขณะที่กำลังกังวลผนังที่อยู่ด้านข้างเขาก็สั่นสะท้านเล็กน้อยก่อนจะปรากฏผลลัพธ์ 499 เมตร อีกเพียง1 เมตรตันเฉียวเทียนก็จะได้เป็นเทพดาบ เมื่อรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นตันเฉียวเทียนถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความเสียดาย ดูเหมือนเราจะได้ร่ำเรียนศิลปะเพลงดาบของท่านอาจารย์แต่ไม่อาจเข้าถึงเจตจำนงเพลงดาบขั้นพื้นฐานและอื่นๆได้เลย ตันเฉียวเทียนเคยคิดว่าด้วยการฝึกฝนอย่างหนักตลอดระยะเวลา10 ปีการจะได้เป็นศิษย์สายตรงระดับล่างของสำนักดาบเมฆเหินก็คงไม่ยากเกินไปแต่ดูเหมือนเขาจะประเมินความสามารถของตัวเองสูงกว่าความเป็นจริง ยังอีกไกลนักกว่าจะถึงเป้าหมาย ไม่น่าแปลกใจแล้วที่เช่ชิงซึ่งไม่ได้ขาดแคลนทรัพยากรอีกทั้งได้คำชี้แนะจากเช่เฉินก็ยังเป็นได้แค่ศิษย์สายตรงระดับล่างในเมื่อตอนนั้นตัวเขาฝึกฝนศิลปะเพลงดาบตามลำพังแถมยังไม่อาจใช้พลังปราณได้ เป็นไปได้ว่า 0.33 เมตรคือผลลัพธ์จากการฝึกฝนของเขาตั้งแต่ก่อนได้พบท่านอาจารย์ถ้าไม่ได้พบท่านอาจารย์เขาก็คงทำอะไรไม่ได้เลย เราได้ร่ำเรียนกระบวนท่าจากศิลปะเพลงดาบของท่านอาจารย์เท่านั้นไม่ใช่ทฤษฎีที่อยู่เบื้องหลังแต่ก็ยังแผ่เจตจำนงเพลงดาบออกไปได้ไกลขนาดนี้ถ้าเราเข้าใจแนวคิดของมันอย่างสมบูรณ์แบบหลักก็น่าคิดเหลือเกินว่าตัวเราจะทรงพลังขนาดไหนตันเฉียวเทียนคิด ตัวเขาในเวลานี้ไม่ต่างอะไรกับเด็กคนหนึ่งที่เรียนรู้วิธีแก้โจทย์เลขผ่านการเรียนแบบเขาได้คำตอบที่ถูกต้องแต่หากถูกตั้งคำถามว่าทำไมถึงใช้วิธีนั้นหรือต้องขยายความรายละเอียดที่อยู่เบื้องหลังวิธีการแก้โจทย์ของเขาว่าคืออะไรก็แน่นอนว่าตอบไม่ได้ คนคนหนึ่งอาจแสดงออกถึงความกล้าหาญได้อย่างลึกซึ้งจากจิตวิญญาณจนสามารถปลุกเร้าอารมณ์และความรู้สึกของผู้อื่นได้แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลายเป็นกวีอย่างหลี่ไปที่มาพร้อมกับบทกวีที่อยู่เหนือกาลเวลา แม้จะอยู่ในฐานะดังกล่าวแต่เจตจำนงของตันเฉียวเทียนก็ยังแผ่ออกไปได้ไกลถึง 499 เมตรซึ่งหากเขามีความเชี่ยวชาญในภูมิปัญญาที่แท้จริงของท่านอาจารย์หลักก็แน่นอนว่าจะต้องประสบความสำเร็จมากกว่านี้ จะว่าไปนี่จะไม่หมายความว่าท่านอาจารย์ของเขาสามารถแผ่เจตจำนงเพลงดาบออกไปได้ไกลกว่า 500 เมตรหรือน่าจะเหนือชั้นกว่าบรรดาผู้ปราดเปรื่องของสำนักดาบเมฆเหินด้วยซ้ำเราควรรีบออกไปพบท่านอาจารย์เพื่อให้เขาได้มีโอกาสทดลองตันเฉียวเทียนครุ่นคิดอย่างตื่นเต้นขณะรีบออกจากห้อง ขณะศิลปะเพลงดาบที่เขาร่ำเรียนเพียงวันเดียวอย่างไร้เทียมทานขนาดนี้เขาเชื่อมั่นว่าท่านอาจารย์จะต้องทำลายสถิติได้แน่ เมื่อเห็นตั้นเฉียวเทียนผู้อาวุโสลู่วินรีบไถ่ถามเป็นอย่างไรบ้างคุณทำได้เกินกว่า30เมตรหรือเปล่า ถึงเขาจะมั่นใจว่าตันเฉียวเทียนน่าจะทำได้ตามเงื่อนไขแต่ก็อดใจเต้นตึกตักไม่ได้จนกว่าจะได้รู้คำตอบ ผมทำได้ตันเฉียวเทียนหน้าแดงก่ำอันที่จริงความเข้าใจในศิลปะเพลงดาบของตัวเขาทำให้สามารถปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบออกไปได้เพียง 0.33 เมตรเท่านั้นแต่ถ้าเขายอมรับออกไปคงถูกขับออกจากสำนักทันทีด้วยเหตุนี้หลังจากใคร่ครวญอย่างดีแล้วตันเฉียวเทียนจึงตัดสินใจตามน้ำไปก่อน ต่อไปเขาก็แค่ต้องฝึกฝนให้หนักกว่าเดิมเพื่อกำจัดจุดอ่อนข้อนี้ให้ได้ ผู้อาวุโสลู่ถอนหายใจเฮือกใหญ่หลังจากได้ยินว่าตันเฉียวเทียนผ่านการทดสอบเขาซักซ้ารายละเอียดการปลดปล่อยเจตจำนงเพลงดาบของคุณกินอาณาบริเวณเท่าไหร่ เขาเคยเห็นศิลปะเพลงดาบของตันเฉียวเทียนแล้วมันเป็นการสำแดงศิลปะการต่อสู้อันน่าทึ่งถึงขนาดที่หัวเจียงเหอศิษย์พี่หมายเลขหนึ่งของบรรดาศิษย์สายตรงฝ่ายนอกก็ยังเทียบชั้นไม่ได้ เพียงเท่านั้นก็มากพอจะทำให้ตันเฉียวเทียนขึ้นเป็นผู้นำในหมู่ศิษย์สายตรงฝ่ายในแล้ว นี่คือผลการทดสอบของผมตันเฉียวเทียนตอบพร้อมกับยื่นตราหยกอันหนึ่งให้ เขาบันทึกผลลัพธ์ที่ปรากฏบนผนังเมื่อครู่นี้เอาไว้ เห็นตันเฉียวเทียนอับอายขายหน้าจนต้องยื่นตราหยกให้เขาแทนการพูดตัวเลขออกมาผู้อาวุโสลู่หวินเข้าใจทันทีว่าผลการทดสอบของอีกฝ่ายคงไม่ดีนักคุณไม่ต้องกังวลเรื่องผลการทดสอบในเวลานี้หรอกคุณอายุยังน้อยขอแค่ได้เข้าเป็นหนึ่งในศิษย์สายตรงฝ่ายในต่อไปก็จะพัฒนาตัวเองได้รวดเร็วอย่างแน่นอน แต่ยังไม่ทันจะพูดจบผู้อาวุโสลู่หวินก็เห็นตัวเลขที่ปรากฏบนตราหยกในตาของเขาแทบทะลุออกจากเบ้า 499 เมตร ใช่ตันเฉียวเทียนพยักหน้าด้วยใบหน้าแดงก่ำหน้าอับอายเหลือเกินที่ต้องโกหกดื้อๆแบบนี้ ผู้อาวุโสลู่หวินมองตราหยกในมือสลับกับสีหน้าอับอายเกินขนาดของตันเฉียวเทียนเขาถึงผมตัวเองอย่างหงุดหงิด คุณเป็นบ้าอะไร ไอ้สีหน้าอับอายเหลือหลายของคุณทำให้ผมคิดว่าคุณคงทำได้ราว30เมตรเท่านั้นแต่ให้นรกกินเถอะผลลัพธ์ของคุณคือ499เมตร รู้หรือเปล่าว่ามีศิษย์สายตรงขั้นสูงสุดมากมายแค่ไหนที่อยากจะทำผลงานให้ได้แบบคุณแต่ไม่มีปัญญา คุณเกือบจะได้เป็นเทพดาบแล้วรู้บ้างไหม แทนที่จะภูมิใจกลับหน้าแดงก่ำด้วยความอับอายกับสถิติของตัวเองแล้วผมหลัดถ้างั้นผมเป็นตัวอะไรตัวตลกเดินได้ให้ใครๆดูถูกเหยียดหยามใช่ไหม ผู้อาวุโสลู่หวินรู้สึกเหมือนถูกปล้นศักดิ์ศรีทั้งหมดไปและทำลายมันจนแหลกสลายเป็นชิ้นๆ เขาเคยเห็นศิษย์สายตรงมากมายที่หงุดหงิดและท้อใจกับผลลัพธ์อันน้อยนิดของตัวเอง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นใครคนหนึ่งทำสีหน้าแบบนั้นทั้งที่ได้ผลลัพธ์ดีเลิศ เรื่องแบบนี้เหมือนกับสถานการณ์ในวันหนึ่งที่เป็นวันประกาศผลสอบคุณเห็นนักเรียนคนหนึ่งกำลังพึมพำพร่ำบ่นไม่หยุดจึงเข้าไปปลอบใจเขาหลังจากปลอบกันอยู่นานในที่สุดหมอนั่นก็ยอมบอกว่าเขาเสียอกเสียใจเพราะเหตุใด ในการทดสอบที่มีคะแนนเต็ม100คะแนนเขาทำคะแนนได้99ส่วนตัวคุณที่เข้าไปปลอบใจเขาได้เพียง9คะแนนเท่านั้น ผู้อาวุโสลู่หวินไม่เคยรู้สึกอยากหายตัวมากเท่านั้นมาก่อน JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง